ดี๋ยวพาผู้ชมค่ะไปติดตามสำนักที่กับอายการแผ่นดินมือนีค่ะพาผู้ชมไปติดตามนะคะเรื่องราวของกฎหมายเกี่ยวกับการคุมครอองสวัสดิภาพในครอบครัวซึ่งเรื่องนี้สิมีรายละเอียดจังใดนะคะในการดําเนินการนะคะติดตามกันได้จากสำนักที่กับอายการแผ่นดินมือนีค่ะ ถ้าพูดถึงคดีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในอำนาจความรับผิดชอบของพนักงานในการนะครับนั่นก็คือคดีคุ้มครองสเสดีภาพของคนในครอบครัวซึ่งจะครอบคลุมถึงกฎหมาย2ฉบับ2กรณีก็คือมีการกระทําความรุนแรงในครอบครัวและก็กรณีมีการกระทาํะารรทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายต่อเด็กนะครับเพียงแต่ว่าคดีคุ้มครองสเสดีภาพในครอบครัวนั้นจะไม่มีโทษที่เป็นการจําคุก หรือการปรับอันเป็นโทษทางอาญาเรามีวิธีการก็คือเพื่อจะป้องกันผู้ถูกกระทาไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำความโดยในครอบครัวหรือผู้ถูกกระทาที่เป็นเด็กนะครับเพื่อให้ปลอดภัยจากผู้กระทําก็มีการไปยื่นคาร้องต่อศาลเด็กและเยาวชนนะครับโดยผู้ถูกกระทําเองโดยญาติโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยพนักนสอบสวนและโดยพนักงานในการนะครับ ยื่นเพื่ออะไรครับยื่นเพื่อขอให้ศาลไต่สวนและมีคําสั่งให้คุ้มครองัสรีภาพของผู้ถูกกระทําคําสั่งที่ว่านั้นมีอะไรบ้างนะครับก็คืออย่างเช่นถ้ามีการกระทําร้ายร่างกายเนื่องจากอาการเมาก็อาจจะขอให้ศาลมีคําสั่งให้ผู้กระทํานั้นงดดื่มเหล้านะครับแล้วก็เว้นระยะห่างจากผู้ถูกกระทําให้มากที่สุดนะครับซึ่งเราสามารถ จะไปยื่นคำร้องด้วยตัวเองที่ศาลเยาวชนและครอบครัวหรือหากไม่รู้จะไปที่ไหนดีก็สามารถติดต่อที่สำนักงานอนยการเยาวชนและครอบครัวทุกสำนักงานในทุกจังหวัดหรือจะไปที่สำนักงานอายการคุ้มครองเสละช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีในทุกจังหวัดก็ได้เรามีพนักง,งานอนยการแล้วก็เจ้าหน้าที่นิติกรคอยให้คำปรึกษาในการเขียนคำร้องและแนะนำในการยื่น คดีคุ้มครองสิทธิภาพในครอบครัวให้กับทุกท่านขออย่างเดียวก็คือขอให้ท่านเดินเข้าไปหาพวกเราแค่นั้นเองแล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวนะครับคดีคุ้มครองสิทธิภาพในครอบครัวอย่างที่ผมพูดให้ฟังมันจะไม่มีโทษที่เป็นโทษจำคุกหรือโทษปรับเพราะฉะนั้นหลายคนก็กลัวว่าถ้าผู้กระทําเป็นญาติเป็นอะไรแล้วอาจจะถูกโทษจำคุกก็ได้นะครับเป็นการขอให้ศาลออกคำสั่งเพื่อคุ้มครองผู้ถูกกระทาเท่านั้นเอง